ถ้าผมเข้าข้างถ้าผมเข้าข้างทนายแก้วผมจะไม่ถามแบบนั้นนะแก้วหรอก ถ้าผมเป็นแก้วโดนถามแบบนั้นผมอายนะคุณไม่คืนเงินกับเขาเหรอธรรมดาคุณเขาบอกว่าเขาทนายความคนอื่นเขาพันเดียวเองคุณไปเรียกเขาอย่างเงี้ยคุณเกินไปหรือเปล่า นี่ผมเข้าข้างทนายแก้วเหรอแต่มันอาจจะเป็นสไตล์ของของพี่ที่ถามแต่พี่ก็ต้องการให้ได้รู้ข้อเท็จจริงว่าตกลงแก้วอ่ะเอาเงินเข้ามาแล้วไม่คืนเขาจริงไหม อ่าแต่ถ้าคุณปูรู้สึกว่าเขาโอเคเขาเสียหายกับคำตอบของทนายแก้ว มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาไงฮะแต่ผมก็มองว่าทนายแก้วเขาก็มีสิทธิ์ชี้แจงเพราะในวันที่มีการโพสต์เนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ที่ทนายแก้วเขาก็เสียหายนะในมุมของเขาว่าอ้าวก็ในเมื่อผมรับงานมาแล้วแล้วคุณมาเลิกเลิกไม่ให้ผมทำผมก็ผมก็คืนในจำนวนนี้ไปแต่อีกส่วนหนึ่งผมก็เก็บไว้ตัวพี่เองไม่เกี่ยว พี่เป็นแค่เป็นแค่สื่อแล้วก็ถามให้เท่านั้นเองคงไปก็บอกเขาเป็นดาราดังแต่ผมไม่ดังไงผมก็เลยอาจจะไปเอื้อมไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้
ถ้าเขาจะมีไก่เกลี่ยพี่หนุ่มโอเคครับหรือว่าให้ไปเจอ
มันเกิน มันเกินการไกล่เกลี่ยไปแล้วครับแล้วผมไม่จำเป็นต้องไกล่เกลี่ยกับคุณด้วย ในเมื่อคุณ มาแจ้งความผมบอกว่าผมเป็นหมิ่นประมาทคุณ